สวัสดีครับวันนี้พบกับเซลบอมบายพาสนะครับแล้วก็ช่องบอมคา Channel นะครับเดี๋ยววันนี้บอมจะพาทุกคนนะครับมาชม Fortuner Leader G สีเทานะครับเป็นอีกหนึ่งสีที่บอมยังไม่เคยลงรีวิวให้ทุกคนได้ดูนะครับ คันนี้นะครับเป็น Fortuner Leader G นะครับราคาอยู่ที่ 1,371,000 บาทนะครับมีการตกแต่งหน้าท้าย GR Sport นะครับซึ่งเป็นสีอีกสีหนึ่งที่บอมเองเนี่ยชอบมากๆเลยนะครับบอกเลยว่าเป็นคนที่ชอบสีเทาอยู่แล้วรถสีเทาอยู่แล้วนะครับเพราะว่าปกติรถที่ผมใช้เนี่ยก็เป็นสีเทาครับคันนี้นะครับ ตกแต่ง GR Sport แล้วลงตัวแค่ไหนนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับ เริ่มจากข้างหลังก่อนนะครับข้างหลังก็แน่นอนนะครับมีการใส่ ท้ายนะครับ GR Sport นะครับสังเกตเขี้ยวตรงนี้นะครับ1 2 3 4 4 จุดเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ติดโลโก้ GR Sport แบบนี้นะครับ คันนี้เลยนะครับคันนี้ยังไม่มีการแรปสติกเกอร์นะครับเป็นสีดำนะครับจะเป็นแบบรถเดิมๆที่แปลงหน้าแปลงท้ายใส่ไฟทำล้อนะครับเดี๋ยวจะพามาดูรายละเอียดจุดอื่นๆนะครับว่า มีจุดไหนนะครับที่ทำไปแล้วบ้างนะครับมา โอเคล้อตัวนี้นะครับจะเป็นล้อแบบ GR Sport นะครับขอบ 20 นิ้วนะครับ สังเกตว่าจะเป็นล้อออกสีรมดำนิดนึงนะครับเป็นดำเข้มๆแบบนี้นะครับ ขอบ 20 นิ้วนะครับมีการติดตั้งเข้าไปเพิ่มนะครับจากรุ่น ปกตินะครับจะเป็นขอบ 18 นิ้ว โอเค แปลงหน้า GR Sport นะครับสังเกตตัวเบ้าไฟตัดหมอกนะครับจะมีเขี้ยวสีดำแบบนี้นะครับพร้อมกับตัวโลโก้นะครับดุๆแบบนี้เลยนะครับGR Sport นะครับ ใส่ไฟนะครับเป็น LED แบบตัวท็อปเลยนะครับไฟก้างปลาแบบนี้นะครับ สวยงามมากๆนะครับ โอเคแล้วก็มีการใส่โลโก้แก้วนะครับใสๆแบบนี้นะครับวิบๆแบบนี้เลยนะครับวิบวับวิบวับ นะครับใส่แล้วก็ดูลงตัวนะครับ โอเคเดี๋ยวจะมารีวิวนะครับรอบๆตัวรถให้เพื่อนๆได้ดูนะครับส่วน detail อื่นเนี่ยผมก็ลงไว้ในคลิปก่อนๆค่อนข้างเยอะแล้วแหละนะครับแล้วก็ วันนี้นะครับก็จะมาถ่ายคลิปสั้นๆนะครับเพื่อที่จะรีวิวรอบตัวรถให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่าสีเทานะครับแต่งแบบ GR Sport นะครับจะสวยงามไม่แพ้สีอื่นแน่นอนนะครับการันตีจากเซลล์บอมได้เลยนะครับโอเคสำหรับ เพื่อนๆนะครับที่สนใจนะครับเป็นสีเทานะครับแบบนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าผมแถมแปลงหน้าแปลงท้ายแปลงล้อ 20 นิ้วนะครับให้เพื่อนๆนะครับ3อย่างร่วม 60,000 แล้วนะครับแถมไปฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับสำหรับลูกค้าที่ทักเข้ามาในเพจโตโยต้าเป็นภาษาอังกฤษโคราชถูกใจย้ำอีกครั้งครับโตโยต้าภาษาอังกฤษโคราชถูกใจหรือจะโทรมาที่เบอร์โทร 065-650-5989 ย้ำอีกครั้งนะครับ 065-650-5989 โทรมาหาเซลล์บอมได้เลยนะครับพร้อมกับรับของแถมแปลงหน้าแปลงท้ายล้อแม็ก 20 ฟรี
Talk to me.
This could be.
You and me. I see you staring. This could be you and me.
Feel me.